คอมพิวเตอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องใบเตย
สวัสดีค่ะพี่แบงค์ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
<laughs>
ค่ะ
โอ้
สวัสดีครับน้องใบเตยสวัสดีค่ะพี่แบงค์ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
ย แป๊บหนึ่ง ปิดเสียงอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันมีหลายช่องทางเกินไปนะ <laughs> โอเค
ไม่ได้เจอนานพี่แบงค์ลืม set up เลยค่ะ
มันไม่หลุดออกมาก็ เพลินไปซิดนีย์มา2 อาทิตย์แล้วเวลา 4 ทุ่มของไทยมันตี 1อ่ะ รู้สึกสภาพ เจออากาศต่ำกว่าเลขแค่นั้นประมาณ 6-7 องศาแล้วก็ <laughs> นั่งไลฟ์ก็ไม่สนุกเนาะ ก็เลยโอเคก็เบี้ยวๆนะครับแล้วก็มาเจอกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ฟังไลฟ์เราอยู่เนาะนะครับ ไลฟ์เนี่ยอยากจะบอกเลยนะครับเป็นไลฟ์ที่ ไม่ได้สนใจเรื่องผลลัพธ์นะครับเรื่องของ
<laughs>
engagement เท่าไหร่นะครับ
หนูลองเปิดดูแล้วก็ปิดเสียงดูว่าทำได้ไหม
เราไม่ได้มีสนใจเรื่อง engagement เราทำเพื่อความสุขของเรานะครับ เราอยากแบ่งปันเราอยากมีความสุขนะครับเรื่องธุรกิจเราไม่ยุ่ง <laughs> เพราะว่านะครับเราไม่รู้ทำยังไงนะ engagement จะมีคนดูเราทีแบบ100-200เนี่ยเราไม่เคยเจอครับสิ่งที่เราเคยเจอคือ20เราก็ดีใจแล้วนะครับ
เราเน้นทำสม่ำเสมอ
<laughs> แล้วเราก็หยุดไปตั้งหลายวัน โอเคเดี๋ยวมาแท็กหาใบเตยแป๊บหนึ่งนะครับ
ใครอยากแบบดูคลิปเก่าๆนะคะ แต่เราลง YouTube ไว้แต่แบบบางอันที่เราพลาดลืม record ก็จะแบบ ตอนที่15ข้ามไป17เลยอย่าคิดมากนะคะไม่เป็นไรก็กลับมาดูใน Facebook ก็ได้เพราะ Facebook มีครบทุก EP นะคะถ้าเกิดว่าหาไม่เจอนะคะก็เข้าที่เพจพี่แบงก์ก็ได้หรือเข้าที่เพจเตยก็ได้ก็จะเก็บไว้ในเพจด้วยแล้วก็เนี่ยแหละตาม ถ้ายังไม่ทันอีกก็ไล่ดูทุกวันศุกร์เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็มาใหม่
เฮ้ยใบเตยเดี๋ยวนะ Facebook ใบเตยชื่ออะไรนะ
ศศิพิมลค่ะ SASI
โอเคอะไรวะไม่ไลฟ์นานจนจำ
จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ แสดงว่านานจริง นานจริง
<laughs> จำชื่อคน จำ Facebook คนทำด้วยไม่ได้ แม่นะครับ มันน่าตีจริงๆเลย
ๆไม่เป็นไรค่ะหนูบอกซ้ำได้ เจงค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
แต่เหมือนมันขึ้นมาแล้วนะคะพี่แบงค์มันขึ้นแจ้งเตือนมาที่หนูแล้วนะ
เอาเหรอไปละนะ โอเค ก็
มาดูเราหรือยัง
มีมา2คนละสวัสดีครับเพื่อนที่มาฟังเรา2คนนะครับก็ดีใจมากเลยนะครับจะเพิ่ง ไปไหนนะครับเพราะถ้าเราหายไปเนี่ยนะครับอีกคนหนึ่งก็จะไปด้วยนะครับจะเหงา <laughs> โอเคเอางี้มาเข้าเรื่องกันนะครับ ไล ฟ์ fitcheckup กับเทรนเนอร์ใบนะครับ EP ที่ 24 เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้อ้วนจริงหรือไม่นะครับ
แอลกอฮอล์ ใช่
ซึ่งเวลานี้นะครับ หลายคนก็อาจจะนั่งฟังเราอยู่นะครับ หลายคนอาจจะนั่งดื่ม
อยู่ในร้าน
อาจจะอยู่ในร้านเขาไม่น่าจะดูเรานะครับ อาจจะนั่งดื่มกินหมูกระทะอยู่สุขสันต์วันเกิดกันอยู่หรืออะไรก็ตามแต่เนาะนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขเนาะแต่วันนี้เรามานั่งคุยกันเล่นๆนะครับ เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ มีผลทำให้อ้วนจริงไหมนะครับ เพราะว่าเจอบ่อยนะใบเตยก็คือว่า เวลาคนมาคุยด้วยเนี่ย เขาก็จะบอกว่า เขาไม่สามารถลดน้ำหนักได้หรอก เพราะเขาดื่ม
อืม
แล้ว พอเป็นแบบเนี้ยเขาก็เหมือนบล็อกตัวเองมาเลยว่าเขาลดน้ำหนักไม่ได้หรอกเพราะเขาดื่ม
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคนดื่มหุ่นดีๆก็เยอะแยะไม่ใช่เหรอ
ใช่
แปลว่าวันนี้จริงๆทุกคนสามารถหุ่นดีได้นะครับเพียงแค่ว่าเรายังไม่มี ความรู้ที่ถูกต้องที่ชัดเจนแค่นั้นเอง ถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้มาหาคำตอบกับเทรนเนอร์ใบนะครับว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้อ้วนจริง
จริงหรือไม่
ครับ
ก็ที่บอกใช้คำว่าจริงหรือไม่เพราะเราจะไม่จัดนะคะว่าคนกินแอลกอฮอล์จะอ้วนทุกคน
อือฮึ
เนาะเพราะบางคนเขาก็ไม่อ้วนก็มีแอลกอฮอล์ในที่นี้ก็คือเครื่องดื่มที่ดื่มนะคะไม่ใช่แอลกอฮอล์สีฟ้าๆฉีดมืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ทำความเข้าใจก่อนเนาะ
อันนี้ แม่อันนี้ก็ตลกไปนะ
<laughs>
ฮะ
ก็จริงๆอ่ะหัวข้อเนี้ยเกิดจากมีนักเรียนบางคนนะคะที่รักและชื่นชอบการดื่มไวน์เป็นพิเศษนะคะ ก็เลยรู้สึกแล้วเขาก็จะถามตลอดว่า พี่ดื่มไวน์เนี่ยพี่จะอ้วนไหมแต่เขาบอกว่าดื่มไวน์แล้วดีนะ เราก็จะมาไขตรงนี้กันว่าเอ้ยการดื่มแอลกอฮอล์เราพูดภาพรวมแล้วกันเนาะจะได้ไม่เจาะจงอะไรมากจนเกินไปนะคะว่าจริงๆแล้วการดื่มแอลกอฮอล์หรือการดื่มไวน์หรือมีผลกับเรื่องการลดน้ำหนักไหมนะคะ
อืม
คือต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่ผิด เนาะทุกคนสามารถที่จะดื่มเลือกที่จะทานได้บางคนอาจจะไม่ดื่มเลยอย่างเตยก็ไม่ได้ดื่มเลยนะคะก็ ไม่ได้แปลว่าเราจะมีสุขภาพที่ดีกว่าหรือด้อยกว่ามันขึ้นอยู่กับปริมาณเนาะไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะอะไรที่มันมากเกินไปมันก็เป็นผลกับร่างกายทั้งหมดเลยอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะคะเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ที่มีผลต่อการลดน้ำหนักเนาะหรือจะทำให้อ้วนจริงไหมนะคะเราต้องรู้จักสิ่งหนึ่งก่อนอันดับแรกนะคะก็คือขอพูดเรื่องของฮอร์โมนอินซูลินเนาะเดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะ
อืม อืม
ร่างกายคนเราจะต้องมีฮอร์โมนอินซูลินทุกคนเนาะ insulin sensitivity นะคะ ก็คือการตอบสนองของฮอร์โมนนะคะ อินซูลินต่อร่างกาย
อืม
ทีนี้ยังไงบ้าง ไม่ว่าเราจะกินอาหารอะไรเข้าไปอะไรก็ตามนะคะ ร่างกายก็จะเปลี่ยนเป็นกลูโคสเนาะ แล้วตับอ่อนก็จะผลิตอินซูลินออกมา เพื่อที่จะเอากลูโคสนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยร่างกายอ่ะหลั่งอินซูลินออกมานิดเดียวนะคะก็จะสามารถดึงกลูโคสเนี่ยไปเป็นพลังงานได้เลยเนาะ
อืม
ทีนี้ คนที่เป็นป่วยโรคเบาหวานเขาก็จะมีผลต่อการดื้ออินซูลินถูกต้องไหมคะ พอเขาดื้ออินซูลินระดับน้ำตาลในเลือดสูง
อืม
พอระดับน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันก็จะมีผลต่อร่างกายอื่นๆมากมายนะคะ แล้วก็ มีผลต่อการ กักเก็บพลังงานสำรองด้วยนะทีนี้มันเกี่ยวยังไงกับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือ
อ่า
มีงานวิจัยออกมาแล้ว คือเขาไม่มีงานวิจัยออกมานะคะ ว่ากินแอลกอฮอล์ทำให้อ้วนหรือไม่อ้วน
อืม
งานวิจัยออกมาว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีผลต่อการต้านอินซูลิน
อืม
คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยต้านอินซูลินมากกว่าคนปกติอยู่แล้ว พอทีนี้เขามีการต้านต่ออินซูลินใช่ไหมคะ เท่ากับว่าน้ำตาลในเลือดเขาก็ขึ้น
เลย ต้านการหลั่งอินซูลิน
ไม่ใช่ต้านการหลั่งอินซูลิน คือร่างกายดื้ออินซูลิน
อ๋อดื้ออินซูลิน
ใช่ ร่างกายก็คือดื้ออินซูลินมากขึ้นพอร่างกาย
อ้าวก็ทำให้เสี่ยงเป็นเบาหวานมากขึ้นดิ
ก็มีผล
อืม
ทีนี้พออะไรก็ตามทุกอย่างมันเป็นเหมือนวงจรที่ต่อเนื่องกัน นึกออกไหมคะเดี๋ยวเราไปต่อว่ามันต่อเนื่องกันยังไงพอร่างกายเราดื้ออินซูลินใช่ไหมคะพอดื้ออินซูลินร่างกายอยู่ในเขาเรียกว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงร่างกายก็จะเก็บพลังงานสำรอง
อืม
จะสังเกตว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์จะลงพุง
อืม
โดยเฉพาะพุงล่างเพราะร่างกายเก็บสะสมพลังงานสำรองในรูปของไขมัน พอร่างกายเก็บสะสมในรูปของไขมันโดยเฉพาะเก็บที่หน้าท้องเราก็จะเรียกว่า visceral fat หรือไขมันช่องท้องถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
พอไขมันช่องท้องสะสมสะสมมากขึ้น ก็จะสะสมในอวัยวะสะสมในอวัยวะอวัยวะหนึ่งที่โดนแน่ๆก็คือตับ
ถูกต้อง
ก็จะกลายเป็นไขมันพอกตับแล้วตับผลิตตับอ่อนผลิตอะไรผลิตอินซูลิน
อืมเอาใหญ่
เนี่ย ใช่เข้าใจไหมคะว่ามันส่งผลต่อเนื่องกัน ดังนั้นเนี่ยแหละก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่สำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากแอลกอฮอล์ไม่ใช่ไม่ดีนะคะถ้าเราดื่มในปริมาณที่พอเหมาะเนาะมันก็จะช่วยเรื่องของระบบไหลเวียนของเลือดเรื่องระบบเผาผลาญแต่ถ้าดื่มในปริมาณมากเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ร่างกายเกิดการดื้ออินซูลิน
อืม
ซึ่งส่งผลต่อเนื่องมานะคะอันนี้คือข้อแรกเนาะ ข้อที่2นะคะ ก็คือมีงานวิจัยออกมาแล้วเหมือนกันว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดลงไม่ว่าจะ
เฮ้ย
หรือผู้ชายนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เรามีฮอร์โมนทั้งสองตัวทางในร่างกายนะคะ เราจะมีทั้งฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ฮอร์โมนเพศชายก็คือเทสโทสเตอโรนเนี่ย ตัวฮอร์โมนเพศชายจะลดลง พอฮอร์โมนเพศชายจะลดลงเนี่ยก็มีผลต่อฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลนะคะ ทำให้คอร์ติซอลเพิ่มมากขึ้นหรือความเครียดเพิ่มมากขึ้น พอความเครียดเพิ่มมากขึ้นเรามี EP หนึ่งที่พูดถึงเรื่องความเครียดเนาะ ค่อยกลับไปย้อนดูก็ได้อ่ะพูดคร่าวๆก็คือความเครียดก็จะมีผลต่อฮอร์โมนเลปตินกับเกลิน คือฮอร์โมนหิวอิ่ม ทำให้ระดับความหิวอิ่มของเราอ่ะมันแปรปรวน เราจะหิวมากขึ้นและอิ่มได้ช้าลงน้อยลง นั่นเอง
อืม
ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่การดื่มแอลกอฮอล์มีผลกับร่างกายในเรื่องของความอ้วน
อืม
อ่ะทีนี้เราจะกินยังไงล่ะ ให้มันพอเหมาะโดยที่ไม่มีผลกับร่างกาย ให้เรานึกไว้ว่าฮอร์โมนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ1กรัม1กรัมนะ1กรัม ให้พลังงาน7แคลอรี่ นึกออกไหมท่านเปรียบเทียบไม่ออกนะคะ สมมติเรากินคาร์โบไฮเดรต1กรัมให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่กินโปรตีน1กรัมให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่ กินไขมัน1กรัมให้พลังงาน9กิโลแคลอรี่ การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยน้องๆไขมันเลยนะนึกออกไหมคะ ทีนี้ถ้าคนยังดื่มอยู่อย่างที่พี่แบงค์บอกบางคนเขาก็ยังดื่มอยู่แล้วกลัวลดน้ำหนักไม่ได้ เราก็มีวิธีนะคะ ยังไง อันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าช่วงที่เราลดน้ำหนักเนี่ย หรือลดไขมันน่ะพักการดื่มแอลกอฮอล์แป๊บหนึ่งเพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในเมื่อเขามีผลต่อไขมันเนาะดังนั้นก็พักก่อนหรือไม่ก็อย่าดื่มทุกวัน เพราะว่าถ้าการดื่มทุกวันเนี่ย มันก็ติดอ่ะมันก็กินได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันกินมากขึ้นการทำงานของเขาที่จะมีผลต่อร่างกายก็จะมีมากขึ้น
อืม
เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเกิน limit ยังไงมันก็เกินอีกข้อหนึ่งก็คือเวลากินอย่ากินกับแกล้มเยอะ มันมาคู่กันเลยนะมันมาคู่กันเลยเวลาเราสั่งเครื่องดื่มเนี่ยมาคู่กันเลยมันต้องมีเฟรนช์ฟรายคางกุ้งทอดมีของมันของทอด
ปากเป็ด ปากเป็ด
ของแกล้มพวกเนี้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้เยอะกับแอลกอฮอล์มากแต่มันไปเยอะกับแกล้มนี่แหละมันก็เลยทำให้น้ำหนักขึ้นแล้วลดน้ำหนักไม่ได้นั่นเองค่ะดังนั้นก็จำไว้2ข้อง่ายๆ1แอลกอฮอล์เนี่ยมีผลต่อฮอร์โมนอินซูลินเนาะ2มีผลต่อฮอร์โมนเพศชายที่ทำให้เกิดความเครียดนะคะแล้ววิธีการก็คืออย่ากินทุกวันพยายามแบบควบคุมการกินนิดนึงแล้วก็เรื่องของกับแกล้มนะคะน้อยน้อยลงหน่อยหรืออาจจะแบบไม่ทานเลยก็ได้เนาะเอาบรรยากาศอย่างเดียวก็พอค่ะประมาณนี้ค่ะ
ไปนอนอาบแสงจันทร์ก็พอ
<chuckles> คือบางคนมองว่า เอ๊ะทำไมแบบบางคนกินแล้วไม่อ้วน บางคนกินแล้วอ้วน
เออนั่นดิ
ทีนี้สังเกตนะคะ คนที่กินแล้วเริ่มลงพุงเนี่ย คือคนที่มีอายุ เริ่มมีอายุ เขามีอายุมากขึ้นเนี่ย
อืม
ระดับพลังงานที่เผาผลาญในร่างกายก็จะลดลง แน่นอนแหละพอระบบเผาผลาญในร่างกายเราลดลง ถ้าเรากินเท่าเดิม แน่นอนว่าแคลอรี่เกินแน่นอน พอแคลเกินเราก็จะอ้วนขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง activity เราอายุเยอะและระบบเผาผลาญเราต่ำแล้วอย่างหนึ่ง แต่ถ้า activity เราน้อยด้วย มันก็ยิ่งทำให้ระบบเผาผลาญเราน้อยลงด้วย แต่กับบางคนทำไมยิ่งกินยิ่งผอม มันไม่ใช่แค่กินแอลกอฮอล์ว่ากินแล้วอ้วนหรือผอมนะคะ ต้องดูว่าการที่เขาทานแอลกอฮอล์แล้วเขากินข้าวไหม ถ้าเขาไม่กินข้าวยังไงเขาก็ไม่อ้วนขึ้น หรือน้ำหนักเขาก็ไม่ขึ้นแล้วยิ่งผอมลงด้วย
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ พี่แบงค์มีคำถามไหมคะ หรือถามแทนทุกคน
ก็กำลังนั่งนึกภาพว่า ใบเตยอธิบายได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่า แอลกอฮอล์1กรัมเนี่ยให้พลังงานถึง8กิโลแคลอรี่
777
อ๋อให้7เหรออ๋อ7
ค่ะ
โอ้ฟังด้วยกันปะเนี่ยนะครับ
แล้วก็ยิ่งแอลกอฮอล์เข้มข้น
ก็ว่าใกล้เคียงไขมัน
ยิ่งแอลกอฮอล์เข้มข้นนะคะ
อืม
ระดับแอลกอฮอล์ไม่เหมือนกันเนาะ บางยี่บางอย่างก็ กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป ดีกรี ดีกรีใช่ไหม ดีกรี ยิ่งดีกรีเข้มข้น แคลยิ่งเยอะ
โอ้โห อ่ะนะครับ เอาอย่างนี้นะครับก็ตอบคำถามแรกก่อนเลยนะครับว่า ดื่มแอลกอฮอล์ลดน้ำหนักได้ไหมนะครับตอบว่าได้
ได้
เราก็ไปดูเรื่องของสัดส่วนแอลกอฮอล์ที่กินนะครับว่ามันถี่แค่ไหนนะครับถ้าเรากินอยู่แต่ผมเชื่อว่าคนที่กินแอลกอฮอล์เนี่ยถึงจะติดแค่ไหนพอวันหนึ่งรู้ร่างกายมันไม่โอเคเราจะเลิกอ่ะ มันจะหยุดอ่ะ ผมรู้จักพี่ท่านหนึ่งที่กินแอลกอฮอล์เยอะมากเลยแต่พอถึงวันหนึ่งที่รู้สึกว่าร่างกายมันแย่มากแล้วถ้ากินต่ออ่ะกูไม่ได้กินแน่ๆเลยกูต้องตายก่อนแน่ๆเขาก็หยุดนะ แปลว่าผมว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากลดน้ำหนักเนี่ยการที่จะหยุดแอลกอฮอล์บ้าง ไม่ได้เรื่องแย่อะไรเลยนะครับเป็นเรื่องที่ดีอันที่สองก็คือว่า ไปดูแลเรื่องโภชนาการด้านอื่นให้เต็มที่เช่นอาจจะเป็นคนกินเหล้าก็จริงแต่ว่าอาหารสามมื้อเราสามารถควบคุมคุณภาพ ได้ดีพลังงานได้ดี ก็เชื่อว่า น้ำหนักก็จะดีขึ้นจริงไหมครับใบเตยเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่ง
มีคนละส่วน มันสามารถไปปรับส่วนอื่นได้
ใช่คือการดื่มแอลกอฮอล์มันเป็นส่วนหนึ่งคงไม่มีใครกินแอลกอฮอล์แทนข้าวสามมื้อมันก็คงจะไม่ขนาดนั้น
แต่ถ้าเรา ข้าวก็กินแอลกอฮอล์ก็กิน ไอติมก็กิน กินแม่งทุกอย่างเลยเนี่ย
<laughs>
มันไม่ได้อ้วนเพราะแอลกอฮอล์มันอ้วนเพราะปาก <laughs> นี่ออกไหมนะครับ
ใช่
แปลว่าตอบคำถามแล้วนะครับว่า กินแอลกอฮอล์อยู่ลดน้ำหนักได้ไหมตอบว่าได้นะครับ เรื่องที่สองนะครับว่าที่ใบเตยบอกว่า ทำไมหลายคนกินแอลกอฮอล์แล้วก็ผอมหลายคนกินแอลกอฮอล์ก็อ้วน มันพูดแบบนั้นหรือ just แบบนั้นไม่ได้เพราะมันมีปัจจัยเยอะ นะครับ เขาเรียกว่าเรื่องของการกินอาหารระหว่างมื้อเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการนอนเรื่องการชีวิตบางคนอาจจะกินเหล้าเยอะแต่แม่งดูแลตัวเองดีมาก กับบางคนกินเหล้าเยอะแล้วแม่งไม่ดูแลตัวเองเลยพวกเรานึกภาพผลลัพธ์สองคนนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะมันมีรายละเอียดลึกๆอีกนะครับ ก็ตอบได้ค่อนข้างชัดเจน ผมว่าคนกินแอลกอฮอล์ก็จะมีหลายแบบจริงนะอันดับแรกคือผมมีพี่ที่อเมริกาที่ดูแลเรื่องลดน้ำหนักกันเนาะนะครับ เขาจะกินไวน์ก่อนนอนวันละแก้ว
อืม
พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก มันก็ถูกครึ่งนึงแหละนะครับเขาใช้แก้วใบเดียวในการกิน
แต่กินหลายรอบ
แต่ไม่รู้กินกี่รอบแต่ก็นั่งไปอะไรไปนะครับแต่เชื่อไหมพี่คนนี้สวยมาก
<chuckles>
ผิวพรรณดีมากแล้วสูง160กว่าหนักแค่50
โอ้โห หุ่นในฝัน
แต่กินไวน์วันละ ผมว่าวันละนิดๆหน่อยแต่กินทุกคืน แต่อาหารระหว่าง3มื้อเนี่ยเขากินดีมาก
แต่อืม
ก็ไม่แปลกที่เขาจะสวยและหุ่นดีเพราะว่าถึงเขาจะกินแอลกอฮอล์เขาก็รู้สึกว่าเขาก็คุมอาหารอย่างอื่นได้ดี นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับ คนที่ต้องการใช้ชีวิตไปด้วยและต้องการดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วย อย่าใช้คำว่า ชาติที่กูขอ มีความสุขกับการกิน ผมว่าถ้าเราปล่อยตัวเองให้มีความสุขกับการกินจนเกินไปนะครับ เราจะได้อยู่กินน้อยนะ
บั้นปลายชีวิต
แต่ถ้า
บั้นปลายชีวิต
มันจะไม่ได้กินของอร่อยอีกแล้วนะครับ
ใช่บั้นปลายชีวิตจะทรมานนะคะ
แต่ถ้าเราดูแลตัวเองในวันนี้เนาะแล้วก็กิน ใช้ชีวิตด้วยแล้วก็ประคองมันไปด้วย ผมเชื่อว่า สุขภาพในร่างกายนี้ก็อยู่กับเรานานขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่า รู้ว่าตรงนี้เราไม่ดีแต่ทำตรงอื่นให้ดีเพื่อชดเชยผมมั่นใจเลยว่ามันจะเป็น เรื่องที่ดีสำหรับเราแน่ๆนะก็ฝากประมาณนี้ใบเตยมีอะไรฝากเพื่อนๆไหมครับ
ก็จริงๆแล้ว พูดยากค่ะเรื่องการแบบให้เลิกเลยเนาะเพราะว่า
ใช่
แอลกอฮอล์คือเปิดใจเปิดสังคมหนูก็เคย วนเวียนอยู่ในสังคมนั้นมาก่อน แต่ร่างกายหนูไม่สู้อ่ะก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะคะมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันต้องมีความพอเหมาะอย่างที่พี่แบงค์บอกว่าแบบ พี่ที่ออสเขากินนิดนึงแล้วก็ healthy ใช่ไหมคะหนูก็มี นักเรียนที่ train นะคะกินนิดนึงเขาก็ยัง healthy อยู่เพราะว่าแบบยังคงออกกำลังกายมื้ออื่นก็กินดีอะไรอย่างเงี้ยผิวพรรณโอเคเลยสวย นะคะมันแค่เป็นปัจจัยหนึ่งของเราเท่านั้นเองนะคะ เราต้องดูองค์ประกอบของทั้งหมดทั้งมวลให้มันแบบครอบคลุมอย่าไปแอนตี้หรือว่าแบบเครียดมากนะคะถ้าเครียดมากแล้วยิ่งกินกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ได้
ใช่
โอ้โหเห็นไหมนะครับก็ เป็นข่าวดีสำหรับสายดื่มนะครับว่าดื่มไปเลยนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นให้ดี เราก็สามารถมีชีวิตที่มีความสุขหุ่นดีกินของดีๆที่เราชอบได้อีกนานๆ นะครับโอ้โหนะครับส่วนใครไม่ดื่มก็อย่าชะล่าใจนะครับก็ไปดูแลอาหารให้ดีเช่นกัน นะครับขอให้ทุกคนที่ฟังเรานะครับสุขภาพดี มีซิกแพคทุกคนนะครับวันนี้เราสองคนเทรนเนอร์ใบกับโค้ชแบงก์ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ